สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง MiNiMAL AQUA นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนน้ำตู้ไม้น้ำในระหว่างอาทิตย์นะครับที่เรามีเวลาน้อยๆนะครับหลังจากที่เราเลิกงานมานะครับว่าเราต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับเราก็จะมีอุปกรณ์อยู่ห้าอย่างนะครับที่สำคัญนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นตัวแปรงสีฟันเก่านะครับอันนี้ไว้ใช้ขูดตะไคร่นะครับอันที่สองนะครับเป็นฟองน้ำเก่าเหมือนกันนะครับสามนะครับเป็นที่ตักปลานะครับเป็นสวิงที่ตักปลาอันที่สี่คือสายยางและก็ถังน้ำนะครับ สำหรับอันนี้นะครับก็คือตู้นะครับที่เราจะทำการเปลี่ยนน้ำในวันนี้นะครับเป็นตู้ด้านบนนะครับอันนี้ตู้ของผมเนี่ยเพิ่งตั้งมาได้ตอนช่วงปีใหม่นะครับก็คือถ้านับเวลาจริงๆแล้วตอนนี้ก็คือครบหนึ่งเดือนพอดีเลยนะครับขั้นตอนแรกของการที่เราจะเปลี่ยนน้ำปลาอย่างแรกที่ผมก้มลงไปเมื่อกี้นะครับก็คืออ่าก้มลงไปปิดเครื่องกรองน้ำก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะ อ่าใช้ตัวฟองน้ำเนี่ยค่อยๆถูลงไปที่กระจกด้านหน้านะครับทีนี้ผมใช้ฟองน้ำที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยเพราะว่ามันจะได้เข้ามุมพอดีนะครับอันนี้เราก็จะค่อยๆถูคราบที่มันมีตะไคร่นะครับลงไป เรื่อยๆเพื่อให้ตะไคร่ที่มันเกาะอยู่ตามผิวของกระจกอะครับค่อยๆหลุดออกไปนะครับอันนี้ต้องเบาๆนิดนึงนะครับพอดีว่าตู้เนี่ยยังมีอายุที่น้อยอยู่ก็คือหนึ่งเดือนต้นไม้ก็คือรากเนี่ยจะยังไม่ได้ฝังลงไปลึกมากนะครับทำให้บางทีเรา เอามือลงเข้าไปถูอย่างเงี้ย ต้นไม้อาจจะหลุดออกมาได้นะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้ตัวฟองน้ำนะครับค่อยๆถูไปที่กระจกทุกด้านของตู้ไม้น้ำเราเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ถึงแม้ว่าในตู้เราอะนะครับมันก็จะมีตัว สัตว์น้ำที่เราเลี้ยงเพื่อในการกำจัดตะไคร่นะครับก็จะมีพวกหอยเขาหรือหอยกะทินะครับอันนี้คือ ตัวหอยเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ในการกำจัดตะไคร่ที่พื้นผิวของกระจกที่เป็นจุดๆที่เราเรียกว่าตะไคร่จุดเขียวนะครับแล้วก็จะมีกุ้งแคะนะครับกุ้งยามาโตะที่กำจัดตะไคร่ที่เป็นตะไคร่เส้นขนในตู้ด้วยแต่บางทีมันไม่หมดจริงๆนะครับหลังจากนั้นที่ผมใช้ฟองน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะใช้แปรงสีฟันนะครับในการเก็บขอบส่วนที่เมื่อกี้เราทำไปแล้วตัวฟองน้ำเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าถึงได้ทุกซอกนะครับอันนี้ผมก็จะใช้ตัวแปรงสีฟันค่อยๆไล่เก็บ ขอบตะไคร่ที่เหลืออยู่ในตู้นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ ถ่ายน้ำออกนะครับแล้วก็ จะใช้ตัว สวิงนะครับค่อยๆ ตักเอาเศษใบไม้หรือว่าเศษ ใบไม้ที่เปื่อยยุ่ยหรือว่าพวก ตะกอนต่างๆนะครับออกไปก่อนรอบนึงแล้วก็ ทำการเปลี่ยนน้ำนะครับ สำหรับน้ำนะครับที่เราใช้ในการเติมเข้าไปในตู้ไม้น้ำของผมนะครับ ผมใช้เป็นน้ำกรองนะครับ ก็คือเป็นน้ำที่กรองผ่านเครื่องกรองคลอรีนนะครับ เพราะว่าน้ำตรงนี้เนี่ยพอไม่มีคลอรีนเนี่ยจะทำให้แบคทีเรียที่อยู่ในตู้ของเรานะครับไม่ตายนะครับ ทำให้เวลาเราเปลี่ยนน้ำปุ๊บน้ำจะใสได้เลยนะครับ ครับเมื่ออ่าเราเติมน้ำจนระดับน้ำถึงตัวปากของตัว Outflow นะครับ ผมก็จะทำการเปิดเครื่องกรองนะครับ เพื่อให้น้ำนะครับได้หมุนเวียน แล้วก็เวลาที่ตัวน้ำในเครื่องกรองนะครับ ได้ออกมาตีกับผิวน้ำที่เราเติมเข้าไปใหม่เนี่ย มันจะเกิดฟอง ถ้าเกิด อ่าทุกท่านได้เห็นนะครับ ก็คือมันจะเป็นการตีออกซิเจนเข้าไปในน้ำนะครับ ช่วงเวลานี้เนี่ยจะทำให้ อ่าน้ำมันจะใสเนื่องจากว่าแบคทีเรียที่เราใช้นะครับ มันเป็นแบคทีเรียที่ อ่าต้องการออกซิเจน เมื่อมีการตีน้ำขึ้นไปเนี่ยทำให้แบคทีเรียทำงานได้ดีนะครับ เนี่ยนะครับพอเราเปลี่ยนน้ำไปสักพักหนึ่งผ่านไปประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเนี่ยน้ำก็จะเริ่มเข้าที่แล้วก็คือน้ำในตู้ของผมก็คือจะใสนะครับ แล้วก็สิ่งมีชีวิตในน้ำทั้งหมดนะครับ ก็จะดูสดชื่นขึ้นมานะครับ ปลาก็จะดูแบบสบายตัวมากขึ้นนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนน้ำในระหว่างอาทิตย์ของผมนะครับ อันนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าตู้แต่ละตู้นะครับก็มีเทคนิคในการเปลี่ยนน้ำไม่เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับของผมเนี่ยด้วยความที่ผมทำแบบนี้ทุกสองวันนะครับ มันเลยทำให้ ตะไคร่เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้ายังไงแล้วรบกวนนะครับ ฝากติดตามช่อง MiNiMAL AQUA ของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ